มันข้อได้ของเกษตรกรมีข้อหนึ่งตัวเพิ่นว่า
ว่าจั่งใดพี่
มันเพิ่นว่าอิหยังก็สะกดคำว่ายอมแพ้บ่เป็นว่านะ เขาเขียนแบบไหนวะเนี่ยนะ
เนี่ย ของแท้พี่น้อง ของแท้อีหลีครับ ท้อได้แต่ห้ามถอย
ครับผม
คันเฮาบ่หยุดเดินนะครับ ถ้าเฮาหยุดมื้อใดก็ส่ำเฮาแบบถอยหลังนั่นแหละ เพราะว่าคนอื่นเขาก็ก้าวไปทางหน้า
ครับผม
หนีเฮาหมดแล้ว
แม่น
สำบายดีมีแฮงครับพี่น้องครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีนะครับ มื้อนี้นะมีกลับมาเยี่ยมมายามอ้ายชายนะครับ มาเบิ่งกิจการใหม่ <laughs> จากคลิปที่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดของแปลงเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิพาไปบอกกับเจ้าของแปลงเจ้าของสวนนะครับ สำหรับอ้ายชายใหญ่เพิ่นนะครับ พี่เขียวครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อันนี้รอบนี้เป็น
เป็นอีตู่ครับ
อีตู่
ครับผม
อีบรรยากาศยามเข้าแลงพี่น้องครับ บ้า เข้าท่าบาดนี่ <laughs> ปะ ย่างเบิ่งกันนะพี่เขียวทางใน
ครับผม
อันนี้อายุเท่าใดแล้ว
ประมาณเดือนครับ ประมาณเดือนหนึ่ง
เฮาหว่านบ่พี่ เฮาแปะเอา
ก็กล้าเบี้ยแบบนั้นครับ กล้าเบี้ยแบบด้านหลัง
โอ้ เดี๋ยว ครับผม พาพี่น้องมาเบิ่ง โอ้ กล้าแล้วเฮามาแปะเอา
ครับผม
โอ้ แบบเนี้ย
ครับผม
อันนี้เฮาหว่าน หว่านแล้ว คันผู้เฒ่าเก่าสิเอิ้นว่าเอามาบงติพี่ ครับ แม่นบ่
แม่น ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นเอิ้นบง
ห่วย บ้านเฮาก็เอิ้นแปะก็ได้เด้เนาะ
ครับ
เฮาเอาต้นกล้าอ่อนเพิ่นมา
ครับ
เฮาตีแปลงไว้
ครับผม
อันนี้เฮาการตีแปลง การใส่ขี้ไก่อิหยังสิคือผักอย่างอื่นบ่พี่
ก็ส่วนใหญ่ก็เขาตีแปลงแล้วเขาก็เอาเบี้ยมาเหน็บแล้วก็ค่อยเพี้ยนเอาครับ ค่อยใส่ปุ๋ยใส่ขี้ไก่เอาตอนหลัง เพราะว่าต้นกล้ามันแข็งแรงนะ
โอ้ บาดนี้เฮาเป็นเบี้ยส่ำนี้เอาลงได้ไปพี่นี่
ได้ครับ ได้ ได้
ส่ำนี้ได้แล้วแม่นบ่
ครับ ได้ ได้ ได้ครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นรุ่น เป็นรุ่นไปนะครับ
ถอน
ตามกำลังเฮาเฮ็ด
อันนี้เฮาเอาในเพิ่นมาหว่านเนาะ
ครับผม
เอาในมาหว่านแล้วก็มาลงแปลง
ครับ
ตีแปลงไว้ บาดนี้เฮาระยะห่าง เฮาปลูกห่างจั่งใดกันบาดนี้ เฮาแปะ
ระยะห่างก็ประมาณ 3 ต้นถึง 4 ต้นครับ
เบิ่งกันนะ
นี่ครับ ระยะ
ระยะต้นนี่ก็สิ
ประมาณ 1 ฟุตคูณ 20 เนี่ย ประมาณนี้แหละครับ
ทางนี้ 20 เนาะ
ครับ ทางนี้ 20
ทางนี้สิเป็นฟุตหนึ่ง
ครับ โดยประมาณ
อันนี้เฮาก็กาเอา
เออ โดยประมาณ
โอ้ย กันสิไม่กาถืกหลักอนามัยวัดเอาสุต้นบ่แล้ว
<laughs> มันคือยังเฮาดำนานั่นนะ
<laughs> กาเอานะครับพี่น้องครับบ้านนี้ให้น้ำเฮาให้จังไดพี่
ก็ อันนี้สิบ่ได้เล่นน้ำเท่าผักใบสลัดปานใดตัวนี้ แค่เช้าแลงก็พอแล้ว
เสาแรง
ครับ
บัดนี้ปุ๋ยตลาด
ครับปุ๋ยตลาด
ปุ๋ยตลาดเฮาใส่สูตรใด
ปุ๋ย ก็คือกันมาตรฐานเดียวกัน
ใส่เฮาซื้อมาใส่อันนั้น
ครับ
เราเขาก็มาใส่อันนี้นำเลย
ได้ตัวนี้พร้อม
โอ
<laughs> ลดต้นทุนมันเอิ้นลดต้นทุน
้ นะครับเพราะว่าเพิ่นนี่เพิ่นบ่ยาก
ครับ
เพิ่นมีแมงบ่พี่
มีครับมี ส่วนใหญ่เป็นบง
เอ้า เบิ่งพี่น้องมันบ่ขิวบ่เหือ ต้นอันนี้แหม แต่ดับเข้าก็ดับได้ แม่นบ่พี่เฮาใส่ป่นใส่แกงเอาใส่ต้มใส่แกงเนาะ
ครับผม
โอ้ บ่งก็มีอยู่
ครับมีครับ
เฮาก็ต้องดูแลกันไปละ นะครับแนวจังซี่มันก็สิโลกสวยก็บ่ได้กินละพี่น้องครับ บางเทื่อเฮาก็เบิ่งบัดนี้เฮาตัด เฮาแปรแล้วโดนบัดนี้เพิ่นยังใหญ่ส่ำนี้เฮาได้ตัดบัดนี้พี่
ก็ เกือบเดือนแล้วครับเกือบเดือน
เกือบเดือนอยู่แม่นบ่
ครับผม
กะตีคร่าวๆไว้เดือนหนึงไป
ครับเดือนหนึ่ง
เนาะ
คือเดือนหนึ่งได้ผลผลิตแล้ว
ไปย่างเขาเบิ่งทางในบัดนี้
ครับผม
เบิ่งครับพี่น้องครับกำลังงามพี่ได้ตัดจักเทื่อไปบัดนี้
อันนี้เล่ม 2-3 ครั้งแล้วครับ เพราะว่า มันเป็น สิเป็นรายได้ประจำวันนะตัวนี้
โอ้
เป็นรายได้ประจำวันบ่ได้ซื้อกับเขา
โอ้เพิ่นนี่สิได้แลกปลาทูอยู่วันเถาะ
ครับผม
โอ้อย่าว่าปลาทูตัวพี่น้องหลายขนาดเด้อังโง่คือเด้ พุ่นน่ะ
ครับปรับเปลี่ยนวิธีคิด
มัน ปรับเปลี่ยนใหม่เนาะ
ครับวิธีคิดไหม
แต่กี้เฮาลงอันเดียวคักโพด
ครับหน้าเดียวครับ บ่ได้กัน
ปรับขนาดความฝันให้เล็กลง
ครับผม
แต่ว่าคันมีหลายอย่าง อัตราความเสี่ยงเฮาก็ลดลงเด้เนาะพี่แม่นบ่
ครับก็มี วิธีแก้ไขอยู่ครับอาจจะตัวนึงไปแก้ไขตัวนึงได้นะ
คันสิไปทุ่มใส่อันเดียวไรก็
ครับ
คันบ่เป็นราคา
ครับ
มานั่งคิดยากอยู่หั่นล่ะ
ครับผม
งวดรถงวดลา <laughs> งวดรถงวดลาใกล้แล้วค่างวดรถเกียรติเฮานี่แหละ
ครับ
ผู้เพิ่นไปโรงเรียนมันก็สิเอาดิ ราคาเพิ่นอยู่เท่าใดพี่ตอนนี้
ตอนนี้5 กิโลนะ เพิ่นจ่ายกันอยู่กับบ้าน80 บาทครับ
โอ้ย พอได้อยู่ดิ
ครับโลละ16 บาท
เอา เบิ่งเลยครับพี่น้องครับ โลละ16 บาท
ครับผม
อยู่กับบ้านเนาะ
ครับอยู่กับบ้าน
อันเพิ่นไปขายเท่าใดนั่นบ่ฮู้นำเพิ่น
ครับผม
เฮาตัดเทื่อหนึ่งโดนบันไดพี่มันสิโป่งบัดนี้
ก็ มื้อวานหยุด ก็มื้ออื่นก็เริ่มได้ตัดอีกแล้วครับ
นี่ เฮาตัดเรียงแปลงหรือว่าจั่งใด วิธีการเฮาเฮ็ดบริหารจัดการ
วิธีการ คือเฮา มื้อนี้เฮากำหนดเอาหกถุงหรือเจ็ดถุงต่อมื้อพอ อย่าไปเอาหลาย
ห่วย
เอาหลายมันเมื่อยเจ้าของ
โอ้
เอาพอได้ซื้อกับเขา
ทำเกษตรแบบสบายไปหน้า ครับ คือเพิ่นว่าตัวนี้
เอาพอได้ซื้อกับเขาพอ
ตัดแปลงนี้ สมมุติว่าตัดแปลงนี้
ครับ ประมาณสามสี่แปลง หยุด
หยุด
แล้วก็ไปอีก มื้ออื่นไปพุ้นทั้งพุ้นอีกสามสี่แปลง
โอ้ ซัวว่าทางนั้นสิขายแล้ว
ครับ มันก็สิเวียนมาพอดี
บัดนี้ยามเฮาตัดใหม่ๆ เฮาได้หว่านปุ๋ยอีกบ่
ก็ปุ๋ยนี่บ่จำเป็นต้องใส่ทุกครั้งที่ตัดครับ อาจสิตัดจักสองสามครั้งยังใส่ก็ได้ ปุ๋ย
แต่เพิ่นก็ปงให้คือเก่า
ครับ เพราะว่าเพิ่นสิค่อยแตกวางเพิ่นคือเก่า ซุ่มทอด
เอาซุ่มหนึ่งแม่เบี้ย ซุ่มหนึ่งมันอ่อนๆ อัวๆ อยู่ บัดซุ่มหนึ่งเพิ่นคือเป็นดอกแล้ว
ครับ เวลาเฮาตัด เฮาก็ตัดตัวนี้ไป ตัดตัวนี้ไป แล้วตัวนี้ก็สิขึ้นมาแทน
โอ้
แล้วฮอดรอบตัวนี้ก็สิขึ้นมาแทนอีกนะครับ
อันเป็นดอกนี่บ่แก่แม่นบ่
บ่ถือว่าแก่ครับ บ่ถือว่าแก่
ส่ำนี้ถือว่าใช้ได้อยู่
ครับ ผักอี่ตู่ก็ต้องมีดอก
มันจั่งหอมเนาะ
มันจั่งแซ่บ
แม่นอีหลีนะ
ครับ คันบ่มีดอกบ่แซ่บ
ลองออมเบิ่งเด้อ คันบ่มีเพิ่นผู้เทื่อเหนียว แปลบ่อยากพุ้นเด้
ครับ
อันข้าวก็คือปรากฏว่าข้าวแถลงแถลง ครับ คันบ่ใส่ผักอี่ตู่ก็ดี โอ้ เป็นเรียกได้ว่ารายได้รายวันก็ว่าได้เนาะพี่เนาะ
ครับผม เป็นรายได้รายวัน
เฮาก็ถัวเฉลี่ยกันไปนะครับ ตัด การปรับเปลี่ยนแนวคิดนะครับพี่น้องครับ พี่เขียวเรา โอ้ เจ็บมาเยอะคือว่าตัวนี้
ครับผม
<laughs> นะครับ ต้องมีการปรับเปลี่ยนบ้าง บริบทบางเทื่อมัน โอ้ย บ่จำเป็นต้องนับหนึ่ง สอง สามดอก ขวมไป 10 ก่อนจั่งคืนมาก็ได้ดอกแม่นบ่
ครับผม
มันต้องเปลี่ยนรูปแบบการดูแล ฝั่งนี้ โอ้ ให้คักอยู่เด้พี่น้องครับ ให้น้ำนี่
ครับ ครับ
แม่นว่าให้มื้อละเทื่อก็ต้องให้เพิ่นอิ่มล่ะ
ครับ
เพิ่นมารับเอาบ่พี่ คือจั่งใด
ก็ไปส่งเพิ่นอยู่บ้านล่ะครับ ไปส่งเพิ่นอยู่บ้านเลย
ก็อยู่กับบ้านเฮาเนี่ย
ครับ อยู่กับบ้านเฮา คือพ่อค้าเพิ่นอยู่กับบ้าน
เฮามีเฮาก็เอาไปเพิ่นเลย ตัด เฮาตัดเอง
ครับ ตัดเอง ตัดเอง
เฮามัดจั่งใดบัดนี้พี่ มัดทีละกำเลย คือเฮาสั่ง
ครับ อยู่ ประมาณนี้ครับ ประมาณนิ้วมือ แต่ละมัด
เอา เฮาจั่งไปสั่ง
ครับ คือส่วนใหญ่ก็ เฮาก็คือได้ 5 โลละ มัดเท่านี้ โดยประมาณ 50 มัด ให้มันได้ 5 โลนะ
ในการมัดนี่หมายถึงว่าให้มันเคลื่อนย้ายง่ายแม่นบ่เพราะว่าเราต้องไปสั่งคือเก่านะก็สิว่า
ก็ มันก็เป็นกลไกของตลาดอีกแล้วตัวนี้ก็ได้เนาะ
เป็นจังไดพี่
มันก็คล้ายๆว่าเขาจับง่ายบายง่ายนะ
ครับผม
คันเราตัด อาญาไปเลย <laughs> มันก็
<laughs>
มันจั่งใดล่ะ มันก็
มันก็แลเบิ่งบ่งามนำ
ครับมันบ่งาม
นะครับ
คันเรามัดเป็นระเบียบเรียบร้อยก็งาม
อายุเพิ่นสิให้เฮาเก็บขายอยู่จังซี่ได้โดนปานใด
โอ้ใช้เวลาอยู่เดะครับใช้เวลาโดนอยู่
ตีไว้จัก10 เดือนซะเอาเนาะ
ครับผม
เพราะว่าฮอดปานนั้นเฮาก็คิดว่าอยากเฮ็ดแนวใหม่อีกแล้ว
ครับแม่นแม่นเพราะว่าหญ้าก็สิได้
อยากเปลี่ยนสภาพดิน
สะสมหญ้ามันหลายแนว โรคก็สิหลายแนวอยู่นะ
อันนี้ก็สิได้ถอนหญ้าคือกันนี่พี่เห็นบ่
ครับแม่นครับแม่น
บ่สามารถสิเอาหว่านเอายาหยังมาฉีดได้นะครับพี่น้องครับ ถอนอย่างเดียว
ถอนอย่างเดียว
โอ้ยเบิ่งบนเอาหญ้าน้อย ฟ้าครึ้มมาเพิ่นก็เขียวรัดแล้วเนาะ
ครับผม
อู้งามนะครับพี่น้องครับพุ่นน่ะ โอ้ยเนาะ นี่ห้อยตัดนะครับ ตัดเพิ่นก็สิโป่งมาใหม่ เที่ยวเฮ็ดเหรียญอยู่นี่ล่ะแม่นบ่
ครับผมมันก็เวียนเวียนอยู่นี่แหละครับ ตัดเวียนกันนี่
ปกติเราหม่องนี้แต่ก่อนเฮาปลูกอีหยังพี่เขียว
หอมป้อมครับหอมป้อม
หอมป้อมมันบ่เกิดนั่นแม่นบ่
ครับผม
<laughs> งวดนั้นมันได้ซ้ำบ่ล่ะพี่
ก็
ได้ค่าปุ๋ยขึ้นบ่
ก็ได้ครับปุ๋ยขึ้นอยู่ครับ แต่ว่ามันก็ คือว่าล่ะเนาะ
อย่าไปนับค่าแห้งเจ้าของใส่
มัน เสียหายหลาย เราก็เลยจะ ขึ้นมาไปต่อทุนเท่ากับเหลือน้อย
อันนี้พี่เคยปลูกได้ราคาสูงสุดเท่าไหร่ผักอี่ตู่เฮานี่
เริ่มปีแรกครับนี่แหละสุดแรกของผม
แม่นบ่
ครับผม หลังจากเปลี่ยนวิธีคิดใหม่
โอ้
<laughs>
โอ้พี่น้องครับย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าเลยครับพี่น้องครับ คลิปนั้นโอ้การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเนาะ ว่าพี่น้องมาเบิ่งโอ้นะครับแม่นหมดนะครับสวน จากที่เพิ่นเคยปลูกอย่างเดียว เบิ่งทางนี้มีฮอดข้าวโพด ครับ พุ่นน่ะสั้นอยู่น้ำข้างทางหมู่นั้นแม่นหมดนะครับข้าวโพดบ่พี่เขียวนั่นแม่นบ่
ครับผม ข้าวโพด
ทางพุ่นเป็นสลัดทางล่างพูนก็แม่นอีหยังกับ
กะเพราครับกะเพรา
ผักกะเพรา นะครับเดี๋ยวมือรุ่นกันสิว่าพี่น้องลงไปยามนะครับกำลัง สิมีการเอาหญ้ากันอยู่ นะ <laughs> อันพี่น้องขึ้นไปเบิ่งนะครับ นี่แหละครับเกษตรกรเขามันต้องสู้เนาะพี่เนาะ
ครับมัน ขอได้ของเกษตรกรมีข้อหนึ่งตัวเพิ่นว่า
วางได้พี่
มันเพิ่นว่าอิหยังก็สะกดคำว่ายอมแพ้บ่เป็นว่าเขาเขียนแบบไหนวะเนี่ยนะ
เนี่ยของแท้พี่น้องของแท้อีหลี นะครับ ท้อได้แต่ห้ามถอย
ครับผม
คันเฮาบ่หยุดเดินนะครับ ถ้าเฮาหยุดมื้อใดก็ซ้ำเฮาแบบถอยหลังนั่นแหละเพราะว่าคนอื่นเขาก็ก้าวไปทางหน้าหนีเฮาหมดแล้ว
ครับผม แม่นครับแม่น
ฉะนั้นแล้วเฮาต้องอันนี้บ่ได้
ครับ
เฮาต้องเปลี่ยนวิธีคิด
ครับผม
นะครับคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง <laughs> นะครับจากที่เคยล้มเหลวมาคือกันนะครับบ่ได้โลกสวยนะครับพี่น้องครับอยากพามาเบิ่งวิธีการคิดวิธีการทำ นะครับคุณพี่เขียวเอาเป็นตัวอย่างเนี่ยอันนั้นล้มเหลว มาคิดใหม่ มาทำใหม่ ปรับปรุงใหม่เนาะพี่น้อง
ครับผม
นี่ล่ะผสมผสานกันไปประกันความเสี่ยงให้เจ้าของนำ นะครับ สำหรับคลิปนี้เบิ่งไว้เป็นตัวอย่างนะครับพี่น้องครับต้องขอบคุณพี่เขียวที่ให้ข้อมูล นะครับผมเอาเป็นว่าคลิปหน้าเฮามายามกันไหมพี่เนาะสิพาไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่ง
ครับผม ครับผม
นะครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่ครับสวัสดีครับ
ครับผม